สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวัณโรคเทียมนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ต ผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับโรคโรคหนึ่งนะครับ มันชื่อวัณโรคเหมือนกัน แต่จริงๆมันไม่ใช่เชื้อวัณโรคนะครับ มันเป็นวัณโรคเทียมนะครับ หลายคนพอฟังแล้วก็สงสัยว่ามันคืออะไร แล้วมันวินิจฉัยอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ ซึ่งเรื่องที่พูดก็คือ non-tuberculous mycobacterium pulmonary disease นะครับ ก็เอามาจากวารสารการแพทย์ของ Clinical Infectious Disease นะครับ ที่ลงในปลายปี 2024 นี้เองนะครับ เขาเขียนไว้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตัวผมเองก็มีผู้ป่วยนะครับ ที่รักษาอยู่เนี่ย ตอนนี้อายุ 90 ปีแล้วนะครับ ซึ่งอายุเยอะมากนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็พยายามคุยแล้วก็ดูอาการแล้ว มีอาการเยอะเลย คุยถึงการรักษาอะไรก็ญาติก็โอเค เราก็เลยเริ่มการรักษากัน หลังรักษาก็ดีขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ในเรื่องของวัณโรคเทียมนะครับ เราจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษนะครับว่า non-tuberculous mycobacteria นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัววัณโรคที่เรารู้จักกันเนี่ย วัณโรคเนี่ยเราก็คือเป็น tuberculous นะครับ ก็คือตัววัณโรค tuberculous mycobacteria นะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็เป็น non ใช่ไหมครับ แล้วมันเป็นคนละตัวกับวัณโรคหรือโรคเรื้อนนะครับ โรคเรื้อนในประเทศไทยก็ยังมีนะครับ ยังไม่ได้หายไปไหนยังมีอยู่ ซึ่งมันเป็นคนละตัวกันนะครับ เชื้อกลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีอยู่เยอะมากเลยประมาณ 190 สายพันธุ์นะครับ แต่ที่ติดเชื้อคนและเด่นๆอ่ะมันก็อาจจะมีประมาณสัก 10 สายพันธุ์ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเชื้อพวกนี้มันก็อยู่ตามสิ่งแวดล้อมทั่วไปนั่นแหละ อยู่ตามดิน ตามน้ำ ตามฝุ่นควันละอองต่างๆ แล้วพอเราสูดหายใจเข้ามาเนี่ย พวกนี้มันก็จะติดเชื้อทางเดินหายใจเป็นหลักนะครับ บางคนอาจจะเป็นแผลนะครับ ไปทำการเกษตรแล้วเป็นแผลเรื้อรังไม่หายเนี่ย พวกนี้บางทีเกิดจากวัณโรคเทียมได้นะครับ อันนี้ก็ต้องไปตรวจเพิ่มเติม ซึ่งพอมันอยู่ตามดินตามน้ำเนี่ย แน่นอนแต่ละวันเราก็มีโอกาสได้รับเชื้อตัวนี้นะ แต่ว่าร่างกายเราเนี่ยก็มีระบบกำจัดเชื้อโรคอยู่นะครับ เราก็เลยไม่ได้ทำให้ติดเชื้อมาเราก็ร่างกายเราอาจจะฆ่าได้กำจัดได้ใช่ไหมครับ แต่ในบางคนที่มีโรคประจำตัวหรือภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงเนี่ย ก็จะติดเชื้อตัวนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สัมผัสดินน้ำฝุ่นบ่อยๆเนี่ยก็ต้องระวังเชื้อพวกนี้ด้วยนะครับ อันนี้มันก็เป็นภาพแสดงให้เห็นของตัวเชื้อ แบคทีเรียตัวนี้นะครับ เป็นภาพไดอะแกรมออกมา มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะ มันมีไลโบโซมนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ DNA นะครับ แล้วก็มีผนังเซลล์ด้วยนะ ที่ล้อมรอบตัว มันไว้นะครับ ซึ่งตัวผนังเซลล์เนี่ย มันก็มีการสร้างสารตัวหนึ่งชื่อว่าไกลโคเปปทิโดไกลแคนนะครับ ซึ่งไอสารตัวนี้มันมีความสำคัญนะ ในการที่มันสามารถ ช่วยในการทำให้มันมาติดเชื้อเราได้นะครับ เกาะกับเซลล์เราแล้วติดเชื้อได้นะ พวกนี้มันมีความสำคัญ ในนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ยาต่างๆบางทีไปออกฤทธิ์ว่าจะไปฆ่าเชื้อมันตรงไหนนะครับ ถ้าเอาเชื้อตัวนี้มาย้อมสีนะครับ ก็จะเจอเป็นสีออกแดงๆแดงๆแดงๆอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องย้อมสีพิเศษนะครับ อย่างเช่นเรียกว่าย้อมAFB นะครับ เป็นการย้อมสีพิเศษ ก็จะเห็นเชื้อตัวนี้ออกสีแดงๆนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเชื้อมันเข้าร่างกายแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ เวลาที่เชื้อเข้าร่างกายเนี่ยมันทำให้ร่างกายเนี่ยของเราเกิดการอักเสบขึ้นนะครับ เม็ดเลือดขาวก็พยายามฆ่าเชื้อแหละ แต่คราวนี้บางทีอ่ะมันฆ่าเชื้อไม่ได้นะครับ มันร่างกายเม็ดเลือดขาวเราไม่ได้แข็งแรงพอที่จะฆ่าเชื้อพวกนี้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอฆ่าไม่ได้เนี่ยเม็ดเลือดขาวเนี่ย มันก็จะเรียกเพื่อนมาช่วยนะครับ เรียกเพื่อนมาเยอะเลย แล้วล้อมเชื้อเข้าเป็นวงกลมนะครับ ล้อมเชื้อเอาไว้ เพื่อไม่ให้เชื้อเนี่ยมันกระจายไปไหน ล้อมอยู่ตรงนั้นแหละในปอดนั่นแหละเป็นคล้ายๆก้อนขึ้นมานะครับ ซึ่งจากการที่มันล้อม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 ไว้เนี่ย หลังจากที่เม็ดเลือดขาวมาล้อมไว้เนี่ย แล้วมีเชื้ออยู่ตรงกลางนะ เม็ดเลือดขาวล้อมเนี่ย รอบๆเม็ดเลือดขาวก็จะมีเพื่อนมาอีกนะครับ อาจจะเป็นพวกกลุ่มพวก พังผืดหรืออะไรก็ตามเนี่ยตามมาล้อมล้อมล้อมอีกนะครับ เป็นก้อนเพื่อทำให้เชื้อโรคเนี่ยมันไม่กระจายไปไหน ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่ากรานูโลมานะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นตามภาพที่เห็นว่าตรงกลางเนี่ยก็คือเป็นเชื้อใช่ไหมครับ รอบๆก็เป็นพวกเม็ดเลือดขาวต่างๆ ที่มารวมกันนะครับ รอบนอกก็เป็นเซลล์นะครับ ที่มีลักษณะเป็นคล้ายๆเซลล์ เยื่อบุผิวอย่างเงี้ยนะครับ มีลักษณะคล้ายๆแบบนั้นมาล้อมล้อมล้อมรอบไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นนานๆเข้าเนี่ยก็จะมีพวกพังผืดอะไรตามมาด้วยนะครับ พวกนี้เวลามันเกิดเนี่ยแน่นอนมันถ้ามันเกิดบนอวัยวะของเราเนี่ยมันจะไปทำลายอวัยวะตรงนั้นนะครับ มันก็จะถ้ามันเกิดมากในปอดมันก็จะไปทำลายพวกเนื้อปอดหลอดลมปอดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีหลายก้อนหลายตำแหน่งเนี่ยเนื้อปอดเราก็เสียหายนะครับ แล้วเม็ดเลือดขาวที่มันเข้าไปล้อมรอบเนี่ยมันก็หลั่งสารอักเสบพวก interleukin interferon gamma TNF อะไรพวกนี้มันเป็นสารก่อการอักเสบเกิดขึ้นนะครับ ที่เม็ดเลือดขาวเราเนี่ย ไปต่อสู้กับเชื้อแล้วหลั่งออกมานะครับ สารพวกนี้ก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดความผิดปกติเกิดไข้ได้นะครับ มีอาการอ่อนเพลียได้นะครับ กินอาหารไม่ค่อยได้ได้นะครับ นอกจากนี้พอมันมีการทำลายปอดของเราเนี่ย ถ้ามันทำลายหลอดลมทำลายปอดเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลอดลมเราจะเสียหายเกิดเป็นหลอดลมโป่งพองเกิดขึ้นนะครับ หรือหลอดลมเล็กๆเนี่ยมันก็จะมีการอักเสบเกิดขึ้นนะ แล้วพอเราไปเอ็กซเรย์เนี่ย ไอ้ตรงที่มันเสียหายเนี่ยมันจะเห็นเป็นจุดเล็กๆเกิดขึ้นซึ่งอาจจะเห็นจุดในเอ็กซเรย์ได้หมอก็บอกมีจุดในเอ็กซเรย์นะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นโรคอื่นนะแต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นโรคนี้ได้นะครับอันนี้พวกนี้มันทีมันเป็นจุดที่เห็นได้ในเอ็กซเรย์นะครับ อาการสำคัญของโรคนี้เลยนะครับก็คือมักจะเป็นไอแห้งๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีเสมหะหรือไม่มีเสมหะก็ได้นะแต่อาการเด่นก็คือไอ รองลงมาก็คือเหนื่อยง่ายนะครับก็อาจจะมีทำอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกว่าเหนื่อย ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเหนื่อยเนี่ยบางทีเราคิดว่าเราแก่แล้วไงเราเหนื่อยเนาะคิดว่า คงไม่ใช่ไม่สบายหรอกเป็นเพราะความแก่อะไรเงี้ยแต่ ถ้ามันมีเหนื่อยด้วยไอด้วยเนี่ยก็แนะนำควรจะต้องมาตรวจนะครับ บางคนไอเป็นเลือดเลยนะ โดยเฉพาะถ้ากรณีมีหลอดลมโป่งพองแล้วนะครับพวกนี้จะไอเป็นเลือดได้หรือมีการอักเสบรุนแรงในหลอดลมขนาดเล็กเนี่ยก็จะไอเป็นเลือดออกมาได้นะครับ อาการร่วมอื่นๆที่เราเจอได้เช่นอาจจะมีอาการเพลียเบื่ออาหารหรือว่าน้ำหนักลดนะครับซึ่งอันนี้เป็นอาการที่พบได้ในคนที่เป็นวัณโรคเทียมนะถ้าใครมีอาการคล้ายๆแบบนี้เนี่ยก็แนะนำให้มาตรวจที่โรงพยาบาลนะครับจะได้ทราบสาเหตุชัดเจนนะว่ามันเป็นวัณโรคเทียมหรือว่าเป็นวัณโรคทั่วไปก็ได้นะครับซึ่งจริงๆวัณโรคทั่วไปเจอมากกว่าวัณโรคเทียมนะครับ ถ้าเกิดเราได้ไปเอ็กซเรย์นะครับเราจะเห็นในบางคนเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะเป็นหลอดลมฝอยอักเสบเกิดขึ้นได้นะ หรือบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นเป็นจุดๆๆเล็กๆบนภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับเป็นจุดๆๆมันเหมือนคล้ายๆแบบไอ้จุดตรงนี้บางทีมันก็จะเป็นเสมหะเนอะอยู่ตาม ส่วนของหลอดลมเล็กๆของเรา ซึ่งลักษณะมันดูคล้ายกิ่งไม้ที่แตกหน่อนะครับอันนี้มันเป็นลักษณะที่บอกถึงว่าเราสงสัยโรคในกลุ่มพวกวัณโรคเทียมวัณโรคเนี่ยแหละนะครับ บางคนก็อาจจะมีก้อนขนาดใหญ่ได้นะครับที่ผมบอกไปแล้วก็บางคนก็เป็นหลอดลมโป่งพองนะอยู่ดีมาเอ็กซเรย์แล้วก็เจอว่าเป็นหลอดลมโป่งพองหรือมีโพรงอากาศในปอดเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็บางคนก็อาจจะเจอเป็นลักษณะเป็นสีขาวหรือเป็นหินปูนเกิดขึ้นมาได้นะครับ ที่ปอดถ้ามันมีการอักเสบนานมากแล้วก็มีหินปูนมาเกาะนะครับแต่จะไม่ค่อยเจอลักษณะเป็นน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอดนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นลักษณะเป็นเรื่องของหลอดลมแล้วก็เนื้อปอดเป็นหลักมากกว่านะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของเอ็กซเรย์ แล้วภาพนี้ก็แสดงให้เห็นว่าคำว่าหลอดลมโป่งพองหรือมีจุดในปอดเนี่ยดูภาพซ้ายภาพ A ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับตรงนี้เป็นขาวๆปื้นๆดูไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ปกติเวลาคนไข้มาหาผมผมก็จะชี้ให้ดูว่าเนี่ยเห็นไหมแถวนี้ดูดีนะแต่แถวนี้ดูไม่ดีมีสีขาวแล้วมีดำๆอยู่ไอ้ดำๆเนี่ยคือหลอดลมที่มันโป่งพองนะครับเกิดขึ้น เนี่ยตรงนี้คือหลอดลมโป่งพองตรงนี้คือที่เป็นโรคนะแล้วบางทีก็เป็นจุดจุดจุดในปอดเนี่ยกระจายนิดหนึ่งนะครับ บางคนเนี่ยอย่างภาพขวา B เนี่ยเห็นไหมอันนี้โอ้โหดำใหญ่เลยแล้วมีขอบหนาๆขาวๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นโพรงอากาศที่เกิดขึ้น แล้วก็มีพังผืดด้วยนะครับอันนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นลักษณะของตัววัณโรคเทียมที่เกิดขึ้นในเนื้อปอดนะครับ คราวนี้ถามว่าถ้าเราเป็นแบบนี้เอ๊ะคุณหมอจะส่งอะไรตรวจเพิ่มได้ไหม เราก็จะส่งง่ายที่สุดเลยเราจะส่งเสมหะนะครับเอาไปย้อมสี AFB ที่ผมบอกไปนะครับ Acid Fast Bacilli เนี่ยพวกนี้คนเป็นวัณโรคก็จะส่งย้อมแบบนี้นะครับมันเป็นการย้อมพิเศษ วิธีหนึ่งซึ่งโรงพยาบาลทั่วไปทำได้นะครับแล้วก็ไปส่งเพาะเชื้อดูกลุ่มวัณโรคนะครับหรือตรวจดูทางโมเลกุลของเชื้อนะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับอาจจะมีการตรวจเลือดเพื่อดูโรคอื่นด้วยนะครับบางคนคนที่เป็นอย่างเงี้ยมันมักจะมีโรคอื่นแทรกซ้อนอาจจะมีภูมิคุ้มกันไม่ดีนะครับบางทีเราก็ขอตรวจเลือดด้วยแล้วก็บางทีดูว่ามีตับไตไม่ดีไหมเผื่อจะวางแผนให้ยาด้วยนะครับ แล้วก็ในบางรายถ้าตรวจเสมหะไม่ได้ผลเนี่ย อาจจะต้องมาคุยกันถึงเรื่องว่าต้องตัดชิ้นเนื้อไหมนะครับหรือว่าส่องกล้องหลอดลมเข้าไปตัดชิ้นเนื้อหรือตัดชิ้นเนื้อผ่านทางทรวงอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะต้องส่องกล้องไปล้างออกมาดูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็น ต้องดูในกรณีที่มันวินิจฉัยได้ยากขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นการทำตรวจเพิ่มเติม แล้วก็ โดยรวมภาพนี้ก็แสดงให้เห็นว่าการที่เราจะเป็นโรคนี้ได้นะครับมันจะต้องมีอาการก่อนนะที่ผมบอกไปตอนแรกเช่นเหนื่อยไอมีเสมหะนะครับ แล้วก็มีการตรวจ ทางเชื้อแล้วเราพบว่าเอ้ยขึ้นเชื้อตัวนี้จริงๆนะโดยปกติต้องตรวจ2รอบนะครับตรวจเพราะพวกนี้มันอยู่ตามสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับบางทีผลเพาะเชื้อเนี่ยมันเป็นการปนเปื้อนได้มันเลยต้องยืนยัน2รอบว่าเป็นตัวเดียวกันนะ ยืนยันเสร็จต้องมีภาพเอ็กซเรย์ที่ว่าโอ๊ยมันดูแย่ลงนะมันดูแบบโอ้เอ็กซเรย์ดูแย่จังต้องมี3อย่างนี้นะครับถึงจะใช้ในการวินิจฉัยโรควัณโรคเทียม แล้วพอวินิจฉัยได้เนี่ยเราก็จะประเมินความรุนแรงประเมินชนิดของเชื้อประเมินการรักษา แล้วก็ บางคนอาจจะรักษาไม่ได้หรือรักษายากนะครับต้องบอกไว้ก่อน เพราะเชื้อเดิมมันอยู่ตามสิ่งแวดล้อม อะไรที่มันทนอยู่ตามสิ่งแวดล้อมมันอยู่ตามถนนตามดินเนี่ย พวกนี้มันอึดต้องบอกเลยมันอึดมันอยู่ตามสิ่งแวดล้อมแล้วมันไม่ตายมันผ่านร้อนผ่านหนาวได้มันไม่ตายเนี่ย แต่มันมาอยู่ในปอดเราเนี่ยโอ้มันรู้สึกมันชอบมันแบ่งตัวเยอะเลยแล้วมันอึด ด้วยความที่ว่ามันอึดการรักษาเลยยากมากๆนะครับในคนกลุ่มนี้ยากมากๆต้องรักษานานนะครับแล้วบางคนเนี่ยทนผลข้างเคียงของการรักษาไม่ไหวทนยาที่ให้ไปไม่ไหวนะครับต้องคุยกันให้ดีก่อนที่จะทำการรักษานะครับเพราะนั้นบางคนเมวินิจฉัยได้ ก็อาจจะไม่ได้รักษานะครับ ตรงนี้ต้องคุยให้ดีเลยนะครับ มันมีความยากอยู่ มันรักษายากแล้วก็รักษาทีนึงเนี่ยก็เป็นปีนะครับ รักษาเป็นปีอย่างน้อยนะ ต้องตาม แล้วบางคนเนี่ยรักษาไปเอาดื้อยา เชื้อมันดื้อยาเนอะแล้วมันไม่มียารักษาไม่รู้ทำไงก็ต้องรักษาตามอาการนะ บางคนมียาไงแต่ทนผลข้างเคียงไม่ได้อายุ 80-90 เป็นโรคนี้มา โอ้โห เราให้ไปบางทีแบบเขาก็เป็นโรคไตโรคตับอยู่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขากินแล้วคลื่นไส้มาก กินแล้วปวดท้อง กินแล้วท้องเสีย กินแล้วโอ้ไม่ไหว กินแล้วตับอักเสบพวกเนี้ย บางทีอาจจะแย่จากยาก่อนเราก็ต้องเปลี่ยนยาหรือหยุดยานะครับ บางคนก็รักษาตามอาการอย่างที่ว่า หรือบางคนเนี่ย ถ้ามันเป็นตำแหน่งเฉพาะที่เราคิดว่าตัดแล้วมันน่าจะดีก็จะไปตัดนะครับ แต่เนี้ยต้องประเมินเยอะเลยนะครับ มันไม่ได้ทำแบบนี้ทุกรายนะ อันนี้ก็คือเป็นการรักษาคร่าวๆในคนที่เป็นโรคนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ก็ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แต่วันนี้สวัสดีครับ